วันนี้ผมก็เดินทางมาเปิดร้านที่วัดนะครับ พี่ท่านนี้ก็ได้นำวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนและเกจิคณาจารย์อื่นนะครับ มาแบ่งปันให้ผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูบรรยากาศกันครับว่าผมจะได้เช่าพระกี่รายการครับ
นี่ นวะอันนี้
ดูราคาอย่างเดียวเลยพี่
เออราคาเนี่ยแต่พระสวยพระสวยผิวเดิม
ราคาอย่างเดียวเลย
พระสวยผิวเดิมเพราะว่าพี่เก็บแต่พระสวย พระสวยผิวเดิม เออ
ก็เป็น9,000เนาะตัวนี้6กับ 6กับ 3
ครับ
โอเคพี่ก็จบกับพี่เขาไปสององค์นะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อบุญมีเนื้อนวะหนึ่งองค์นะครับแล้วก็เหรียญ ชนะมารเนื้อเงินหนึ่งองค์โอเคขอบคุณพี่มากครับเดี๋ยวโอนตังค์ให้พี่เขานะครับ ก็ใครมีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยหรือเกจิคณาจารย์ยอดนิยม อยากจะแบ่งปันให้ผมก็สามารถส่งภาพพร้อมราคามาได้ที่ ID Line นะครับ หรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเช่าพระที่ไหนกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่ช่อง YouTube สำหรับวันนี้ลาไปขอโทษ